หากคุณกำลังล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำแล้วคุณดันได้ยินเสียงกระซิบออกมาจากในกระจก ตอนแรกคุณอาจคิดว่ามันเป็นเพียงแค่จินตนาการที่ตัวเองหลอนขึ้นมา แล้วคุณจะรู้ว่ามันกำลังพูดถึงอะไรอยู่ เจ้าของเรื่องชื่อว่าคุณมิ้นครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งย้ายอยู่ในห้องเช่าใหม่เพียงคนเดียวชั้น สี่ ของอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง ด้านในของห้องไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกเหนือจากห้องน้ำครับ ห้องน้ำค่อนข้างเก่ามีกระจกบานหนึ่งที่ฝังอยู่ในผนังเลยครับ ไม่สามารถถอดออกได้ กระจกเงาเรียบ ไม่มีลาย ไม่มีกรอบ ดูเป็นธรรมชาติมากๆครับ แต่ทุกครั้งในตอนที่ล้างหน้าตอนกลางคืน คุณมิ้นมักได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนกระซิบออกมาจากด้านหลังของกระจกครับ ในช่วงแรกที่คุณมิ้นได้ยิน คุณมิ้นบอกว่าคิดว่านะครับ ออกมาจากห้องข้างๆครับ เพราะดูจากผนังมันเป็นเพียงแค่ผนังเบาเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าห้องข้างๆจะทำอะไรก็ตาม คุณมิ้นก็ต้องได้ยินไปด้วย แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าเสียงกระซิบนั้นเนี่ยอยู่ดีๆ คุณมิ้นได้ยินสิ่งนั้นพูดว่า มิ้นได้ยินฉันไหม เธอลืมฉันไปแล้วเหรอ ตอนนั้นที่คุณมิ้นได้ยินเนี่ย เธอเองไม่กล้าตอบกลับนะครับ เพราะเธอคิดว่าเธออาจจะจินตนาการไปเองก็ได้ แต่มีคืนหนึ่งครับที่คุณมิ้นลองพูดกลับไป แล้วเธอน่ะเป็นใคร มันดันมีเสียงหลุดออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ฉันเคยเป็นเธอก่อนที่เธอจะลืม คุณมิ้นเธอตกใจเป็นอย่างมากแล้วครับ และวิ่งหนีออกมาจากในห้องนั้นก่อน จากนั้นก็ไปถามกับป้าแม่บ้านครับว่า คนอยู่ห้องมาก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง และเธอเป็นใคร ตอนนี้ยังสบายดีอยู่หรือไม่ ป้าแม่บ้านก็เลยบอกกับคุณมิ้นว่า คนก่อนหน้านี้เป็นผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายกับคุณมิ้นเลย ชื่อว่าคุณเมย์ หลังจากที่เธอมีอาการทางจิต ชอบพูดกับตัวเองในกระจก และบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกขังอยู่ภายในกระจกด้วย คนก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าคุณเมย์เนี่ยก็เคยบอกให้เราเอากระจกนั้นออก แต่หลังจากที่พอเอาช่างมารื้อแล้วเนี่ย กลับไม่เจออะไรเลยนะ ด้านหลังของกระจกมันเป็นแค่ผนังกำแพงปกติไม่มีคนอยู่ในนั้น คุณเมย์เธอเลยคิดว่าเธออาจจะเป็นโรคจิตและตอนนี้ก็ได้รับการบำบัดอยู่ หลังจากที่คุณมิ้นได้ยินเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมานะครับว่าอ๋อก่อนหน้านี้คุณเมย์เคยเจออะไร แล้วเธอคิดว่าเธอเองเนี่ยคงอาจจะเจอเหมือนกับที่คุณเมย์เจอก็ได้ ดังนั้นหมายความว่าเรื่องนี้มันไม่น่าใช่เรื่องที่จะสามารถจินตนาการได้เองแล้วครับ เพราะคนอื่นๆก็เจอเช่นเดียวกัน คุณมิ้นเธอก็เลยลองเอามือถือเนี่ยตั้งกล้องอัดไว้ที่อ่างล้างหน้าเลยครับ เพราะอย่างน้อยจะต้องเห็นแน่ๆ หากมันมีอะไรบางอย่างให้กล้องเป็นตัวบันทึกเอาไว้ครับ แล้วในตอนที่คุณมิ้นล้างหน้าหลังจากที่เงยหน้าขึ้นมานะครับ เธอเห็นในกระจกมันยิ้มครับ ก่อนที่ภาพจะดับบูบลงไปแล้วหมดสติครับ หลังจากที่คุณมิ้นตื่นขึ้นมา เธอไม่ได้รู้ตัวเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เธอนอนอยู่ในห้องน้ำครับ แบบล้มฟุบไปเลยนะ หลังจากที่เธอรู้ตัว เธอเก็บข้าวของและย้ายออกเลยครับ แต่ก่อนที่เธอกำลังที่จะเดินออกจากห้องนั้น เธอดันได้ยินเสียงเคาะที่กระจกครับ ตึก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 แบบดังๆเลยนะครับ เหมือนกับว่ามีใครบางคนต้องการที่จะพูด คุณมิ้นเธอตกใจนะ เธอยังตกใจอยู่ แต่เธอก็อยากรู้ว่าเฮ้ย หรือว่ามีคนอยู่ในนั้นวะ หลังจากที่คุณมิ้นเปิดประตูห้องน้ำ มีคนอยู่ในกระจกพูดนะครับว่า อย่าให้ใครมาอยู่แทน ไม่อย่างนั้น ฉันคงต้องเป็นเธออีกครั้ง คุณมิ้นได้ยินแบบนั้นปิดประตูแล้วโกยแนบเลยครับ ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะ เพราะว่าคุณมิ้นเนี่ยเธอมั่นใจแล้วว่า ด้านหลังของกำแพงแม่บ้านบอกแล้วว่ามันคือแค่กำแพง กระจกกำแพงแค่นั้นไม่มีอย่างอื่นครับ แต่กระจกมันพูดเองได้ แล้วคุณมิ้นเชื่อว่าเธอไม่ได้คิดไปเองแน่ๆสำหรับในเรื่องเรื่องนี้ ดังนั้นเธอก็เลยรีบหนีออกมานั่นเอง และเรื่องมันก็จบลงครับ หมายความว่าเรื่องนี้ทั้งหมดมันอยู่ที่กระจกบานนั้นครับ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคนที่เธอได้เห็น ผมเลยหวังมาอย่างยิ่งว่าบางคืนหากคุณดันบังเอิญไปได้ยินเสียงในกระจกมันพูด คำแนะนำที่ผมตอบได้ในตอนนี้นะครับ อย่าตอบโต้ หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน